ตรงจุดนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสื่อมวลชนก็กรูมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าทางเข้านะคะคุณผู้ชม ถ้าไม่ถึงยังไงขออภัยจริงๆนะคะ
ยัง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 ไม่
มีแต่ชายฉกรรจ์นะคะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ เสียงไม่ได้ขออภัยนะคะคุณผู้ชมภาพไม่ได้ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้นี่แบบว่าเบียดเสียดกันนะคะ ค่อนข้างที่จะชุลมุนนะคะคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะผลโพล อย่างไม่เป็นทางการก็ออกมานะคะว่าทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะคะก็ ยังไม่ได้ขึ้นอันดับหนึ่งนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอผลอย่างไม่เป็นทางการอีกครั้งหนึ่งตอนนี้นะคะผู้ชมก็เกิดการชุลมุนนะคะระหว่างทัพสื่อมวลชนนะคะเข้าใจว่าจะต้องมีการเก็บภาพนะคะผู้ชมแต่แบบเยอะจริงๆนะคะสื่อเยอะจริงๆขออภัยด้วยนะคะไม่ถึงขออภัยด้วย นะคะ ดิฉันนึกว่าอยู่ในสงครามนะคะผู้ชม ขออภัยแฟนเพจทุกท่านจริงๆนะคะ นอกจากให้กำลังใจลุงตู่แล้วนะให้กำลังใจแอดมินด้วยนะคะแอดมินไม่สามารถ เบียดชายฉกรรจ์เข้าไปได้นะคะผู้ชมได้แต่เก็บภาพไปตรงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะแคนดิเดตพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงที่บริเวณพรรคเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ
รอขึ้นก่อนรอขึ้นก่อนผม
เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยว ทางเจ้าหน้าที่ของพรรคเนี่ยก็น่าจะจัดระเบียบก่อนนะคะเพราะว่าสื่อมวลชนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะถ้าดิฉันเบียดไม่ได้เสียงไม่ได้ภาพไม่ดีขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ <laughs> เบียดชายฉกรรจ์เข้าไปไม่ได้จริงๆนะคะ เดี๋ยวก็น่าจะได้ความชัดเจนอีกสักครู่หนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่น่าจะจัดระเบียบก่อนเพราะว่าสื่อเยอะจริงๆ นี่นะคะผู้ชมตอนนี้สื่อมวลชนก็มารออยู่ที่บริเวณด้านหน้า ตึกนะคะที่จะเข้าไปข้างในนะคะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในนะคะมีเพียงให้บัตรสื่อมวลชนของพรรคนะคะ อย่างนี้นะคะผู้ชมให้บัตรสื่อแบบนี้คล้องไว้นะคะเพื่อที่จะทำการเข้าไปด้านในนะคะผู้ชมแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดให้เข้าไปแต่อย่างใดนะคะ เพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ระหว่างที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้านะคะก็พบกับความชุลมุนนะคะเพราะว่าทัพนักข่าวเยอะจริงๆค่ะคุณผู้ชมมาทุกสำนักเลยนะคะทั้ง ชาว ผู้สื่อข่าวไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะคุณผู้ชมก็ค่อนข้างที่จะชุลมุนนิดนึงนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของคุณเอกนัฏนะคะ เลขาธิการพรรคเนี่ยก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในเบื้องต้น ตอนนี้ท้องฟ้าที่บริเวณนี้นะคะค่อนข้างที่จะมืดครึ้มเลยทีเดียวก็ภาวนานะคะว่าอย่าให้ฝนตกลงมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะเป็นอุปสรรคต่อการทำข่าวนะคะแล้วก็การรายงานสดนะคะซึ่งหลังจากที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้เดินทางมาถึงนะคะก็ ไม่ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะประมาณ หลังปิดหีบเลือกตั้งนะคะทางด้านของคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์นะคะเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะถึงผลโพล นะคะ ผลโพลต่างๆนะคะโดยเฉพาะนิด้าโพลเนี่ยที่สะท้อนเห็นถึงความคิดเห็นของประชาชนที่คาดการณ์ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะกวาดเก้าอี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ถึงสามสิบสองเขตและพรรคเพื่อไทยคว้าได้หนึ่งเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะก็ยอมรับกระแสในพื้นที่ของกรุงเทพเนี่ยต้องไปหารือกับทีมงานในพื้นที่ว่าผลโพลจะตรงกับความเป็นจริงหรือไม่พร้อมย้ำนะคะว่าคะแนนเนี่ยยังไม่ออกอย่างเป็นทางการเป็นเพียงแค่ผลโพลเท่านั้นนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางด้านของกกตเนี่ยก็ได้มีการประกาศออกมานะคะว่าผลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเราก็คาดว่าจะทราบในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือว่าสี่ทุ่มนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะคุณเอกนัฏเนี่ยก็ยังได้ยกตัวอย่างนะคะบอกว่าเมื่อครั้งที่ตนเองลงเลือกตั้งในอดีตก็แพ้ในทุกผลโพลแต่เมื่อคะแนนจริงออกเราก็ชนะซึ่งเชื่อว่าจะมีพลังเงียบอีกเยอะ สำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติก็ขึ้นอยู่กับ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าจะนับคะแนนได้เร็วขนาดไหนนะคะนอกจากนี้นะคะคุณเอกนัฏก็ยังขอบคุณทุกคะแนนเสียงเพราะเป็นพรรคใหม่แต่ก็พยายามเต็มที่ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประธานยุทธศาสตร์ของพรรคจนถึงผู้บริหารและผู้สมัครสสทุกคนในตลอดระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาก็ได้ให้กำลังใจ นะคะแล้วก็หวังว่าคะแนนจะดีขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะฝนก็เริ่มที่จะโปรยปลายลงมาแล้วนะคะคุณผู้ชม ฝนโปรยปลายลงมาแล้ว ก็คาดว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นึงน่าจะหนักนะคะเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยท้องฟ้าค่อนข้างที่จะครึ้มนะคะตอนนี้ฝนโปรยลงมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศเนี่ยตอนนี้นะคะทัพสื่อมวลชนก็ออยู่บริเวณด้านหน้านะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดให้เข้าไปตั้งกล้องหรือว่าจับจองพื้นที่ด้านในนะคะ แล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของการแถลงข่าวที่แน่ชัดนะคะว่าทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะมีการแถลงข่าวกี่โมงนะคะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ฝนโปรยปลายลงมาแล้วนะคะ ฝนโปรยปลายลงมาแล้ว เนี่ยนะคะออยู่กันที่ด้านหน้านะคะ อกันอยู่ด้านหน้า น่าจะอยู่ในระหว่างของการจัดระเบียบนะคะเพราะว่าสื่อมวลชนเนี่ยดูจากสายตาแล้วเนี่ยก็คือเป็นร้อยชีวิตเลยนะคะ
เออโมถือไฟไปได้ไหม You take one, you take one, you take one, I take one. Yeah, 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 yeah.
นอกจากทัพสื่อมวลชนแล้วนะคะก็มีเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนะคะผู้สนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยก็เดินทางมาให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้เราออกันอยู่นะคะไม่แน่ใจว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการส่งสัญญาณให้ทางด้านสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปเมื่อไหร่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็เกาะติดอยู่บริเวณด้านหน้าก่อนนะคะจนกว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ของพรรคนะคะจะอนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปบันทึกภาพหรือว่ารายงานสดด้านในนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้แบบสื่อเยอะมากจริงๆนะคะ สื่อเยอะมากเลยนะคะ เบียดเข้าไปไม่ถึงขออภัยด้วยนะคะภาพไม่ชัดหรือว่าเสียงไม่ดีขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากมีการดึงสัญญาณเยอะนะคะแล้วก็สื่อมวลชนเยอะเช่นเดียวกันนะคะก็ไม่สามารถเบียดชายฉกรรจ์เข้าไปได้นะคะคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแอดมินก็จะไลฟ์สดบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบยาวๆนะคะคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยทางด้านของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยจะมีการแถลงข่าวกี่โมงนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็คือยังไม่ได้รับความชัดเจนนะคะว่าจะมีการแถลงข่าวกี่โมงแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ทางด้านของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ได้เดินทางเข้าไปบริเวณด้านในอาคารของพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่นะสุดยอดเลย พี่กิ่งสุดยอดเลยนี่ถ้าถ่ายรูปได้เดี๋ยวจะลงเพจพี่กิ่ง
นี่นะคะคุณผู้ชม เมื่อสักครู่นี้นี่ต้องบอกว่าชุลมุนมากคุณผู้ชมแทบจะ แทบจะเหยียบกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ แอดมินเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะต้องอยู่แบบไกลๆหน่อยนะคะเดี๋ยวโดนเหยียบไม่คุ้มกัน โอเคเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศระหว่างรอนะคะแล้วก็ร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะคุณผู้ชม ร่วมพูดคุยกับเราได้นะคะระหว่างรอนะคะเจ้าหน้าที่ของทางพรรคเนี่ย จัดระเบียบก่อนนะคะ เดี๋ยวระหว่างรอเรามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะคุณผู้ชม
ตามก็เหนื่อยสองคนเนี่ย
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางด้านของเพจไทยนิวนะคะก็ได้มีการรวบรวม Exit Poll ทุกสำนักนะคะ
อะไรนะพี่ ต่อย
ชี้ชัดความคิดเห็นประชาชนเสรีนิยมแลนสไลด์
ฮัลโหลครับพี่ต่อย
นะคะ เกาะติด ติดเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะคุณผู้ชมโดย
นักข่าว
วันนี้นะคะ
บอกแล้วพี่ไม่ได้
ตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะจนถึงปิด
อยากดูหน้ามันตอน
ปิดหีบเลือกตั้งนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยก็
มันกำลังนั่งก้มแล้วก็เอาเสายัดท้องมันอยู่
มีการ กำลังนับคะแนนนะคะจากทั้งประเทศก็รอลุ้นผลการเลือกตั้งว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะทั้งนี้จากการสำรวจประชาชนจากโพลของแต่ละสำนักนะคะก็ชี้ชัด
กอไผ่กอไผ่
Exit Poll ชี้เสรีนิยมแลนสไลด์นะคะ
ไปแล้ว
ซึ่งไทยนิวเองเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมผลโพลจาก
ไม่ไม่ได้น่าสุดหรอกพี่แต่ว่า
สำนักข่าวต่างๆนะคะ
แถวแถวหน้า
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะคุณผู้ชม ซึ่งฝ่ายความมั่นคงผลโพลภาพรวมทั้งประเทศนะคะรวมปาร์ตี้ลิสต์เบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมเบื้องต้น
ยังยังพี่ยังยังยังไม่ได้ขึ้นครับแต่ตอนนี้คือเรียงหน้ากระดาน
ยังไม่ยังไม่ได้มีการสรุปรวมนะคะเพราะว่าเเราจะสามารถรู้หรือว่าทราบผลยังไม่เป็นทางการเนี่ยก็น่าจะประมาณเวลา
พี่ต่อยผมจะงงๆหน่อยนะพี่
สี่ทุ่มนะคะคุณผู้ชม
สองสาม
อันนี้ยังไม่เป็นทางการนะคะเป็นคร่าวๆนะคะ ผลโพลเนี่ยฝ่ายความมั่นคงก็ระบุว่าเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบที่นั่งภูมิใจไทยเจ็ดสิบที่นั่งรวมไทยสร้างชาติหกสิบห้าที่นั่งพลังประชารัฐหกสิบที่นั่งประชาธิปัตย์สี่สิบห้าที่นั่งก้าวไกลสี่สิบที่นั่ง ชาติไทยพัฒนาสิบสองที่นั่ง ไทยสร้างไทยเจ็ดที่นั่ง ประชาชาติเจ็ดที่นั่งแล้วก็ชาติพัฒนากล้า สี่ที่นั่งนะคะรวมๆแล้วก็ห้าร้อยที่นั่งนะคะอันนี้เป็นผลของทางด้านของฝ่ายความมั่นคงนะคะส่วนผลโพลของสันติบาลนะคะก็มีการนำเสนอผลโพลภาพรวมทั้งประเทศนะคะรวมปาร์ตี้ลิสต์แล้วนะคะโดยระบุว่าเพื่อไทยเนี่ยได้สองร้อยยี่สิบหกที่นั่งภูมิใจไทยเจ็ดสิบเจ็ดที่นั่งพรรคพลังประชารัฐห้าสิบหกที่นั่ง ประชาธิปัตย์สี่สิบเจ็ดที่นั่งรวมไทยสร้างชาติสี่สิบเอ็ดที่นั่งก้าวไกลยี่สิบสามที่นั่ง ชาติไทยพัฒนาสิบเอ็ดที่นั่ง ประชาชาติเจ็ดที่นั่งไทยสร้างไทยหกที่นั่งเสรีรวมไทยสามที่นั่งชาติพัฒนากล้าสามที่นั่งรวมแล้วก็ประมาณห้า ห้าร้อยที่นั่งนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นผลโพลนะคะผลโพลยังไม่ได้มีการสรุปนะคะว่าพรรคไหนเนี่ยจะได้ คะแนนมากที่สุดนะคะคุณผู้ชมเป็นผลโพลเบื้องต้นนะคะ ก็มีมีหลายโพลนะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถไปเข้าไปติดตามนะคะ เพจไทยนิวนะคะที่ได้มีการรวบรวม Exit Poll ทุกสำนักนะคะก็สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ช่องทางออนไลน์ของทางเพจไทยนิวนะคะคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถฟันธงได้นะคะว่าพรรคไหนเนี่ยจะได้ที่นั่งสูงสุดนะคะคุณผู้ชมเราต้องรอในส่วนของ ทางกกตนะคะนับคะแนนก่อนคาดว่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการในประมาณสี่ทุ่มนะคะเดี๋ยวทางเพจก็จะเกาะติดแล้วก็ รายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างรอ ทราบมาว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ของพรรคนะคะกำลังจัดระเบียบอยู่เพื่อที่จะให้สื่อมวลชนเนี่ยได้มีการไปตั้งกล้องนะคะจับจองด้านในเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม
เคยประสานมา
รออีกสักครู่หนึ่งนะคะ
อย่างอย่างตอนนี้นะตอนนี้คนไม่ต่ำกว่าสองร้อย ร้อยร้อยนึงอะร้อยนึง ร้อยนึง ช่างภาพก็ประมาณห้าสิบห้าห้าสิบกล้องแล้วรวมมือถือด้วยก็
ตอนนี้บริเวณด้านนอกนะคะฝนตกลงมาแล้วนะคะคุณผู้ชมทำให้ ทัพสื่อมวลชนเนี่ยมาออบริเวณด้านหน้าทางเข้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะแต่ว่ายังไม่ได้สามารถเข้าไปในส่วนของห้องแถลงข่าวหรือว่าไปจับจองพื้นที่การตั้งกล้องได้นะคุณผู้ชม
อ๋อน่าน่าจะเป็นเทพาพี่ช้างอยู่ตรงนั้นไว้นะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศก่อนละกันนะคะระหว่างรอนะคะตอนนี้ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมฝนตกเรียบร้อยแล้ว นะคะอันนี้เป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะสื่อมวลชนก็มา ปักหลัก รอกันอยู่ที่บริเวณ ทางเข้านะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องดูว่าจะสามารถเข้าไปได้ถึงบริเวณจุดไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเบียดชายฉกรรจ์เข้าไปก่อน นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในนะคะที่ แอดมินเข้ามานะคะ แต่ก็ยังไม่ได้มีการ ให้ คิวนะคะว่าจะต้องไปตั้งกล้องตรงไหนหรือว่าแถลงข่าวตรง ไหนนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเพียง บริเวณห้องโถงนะคะของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถฟันธงได้นะคะว่าพรรคไหนเนี่ยจะ ได้คะแนนเสียงหรือว่าได้ที่นั่งมากที่สุดนะคะต้องรอในส่วนของ การนับคะแนนของกกต.นะคะที่เราจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยประมาณสี่ทุ่มนะคะคุณผู้ชมซึ่งทางทีมข่าวไทยนิวเนี่ยก็จะเกาะติดบรรยากาศแล้วก็รายงานจนถึงการนับคะแนนจบสิ้นนะคะคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับ ทีมข่าวไทยนิวด้วยนะคะวันนี้เนี่ยก็มีหลายทีมนะคะที่ไปเกาะติดบรรยากาศแล้วก็รายงานสดตามพรรคต่างๆนะคะอย่างแอดมินกายเนี่ยก็ไปเกาะติดอยู่ที่พรรคก้าวไกลนะคะแอดมินอาร์มเนี่ยไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะคะรวมไปถึงแอดมินพลอยเนี่ยก็อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์นะคะคุณผู้ชมก็จะมีการ รายงานสดเข้ามาเป็นระยะระยะนะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ติดตามรับชมผ่านทางช่องทางไลฟ์สดของทางเพจไทยนิวนะคะรวมไปถึงช่อง YouTube ไทยนิวด้วยแล้วก็เดี๋ยวรู้กันบันเทิงด้วยนะคะหลายช่องทางด้วยกันนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้แบบเรียลไทม์เลยซึ่งทางทีมข่าวไทยนิวก็จะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนขึ้นไลฟ์สดบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวคาดว่าอีกสักพักใหญ่ๆนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีสัญญาณนะคะของเจ้าหน้าที่พรรคนะคะว่าจะให้สื่อมวลชนเนี่ยได้มีการไปตั้งขากล้องหรือว่าไป มาร์กจุดบันทึกภาพนะคะตอนไหนกี่โมงนะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดู เยอะมากค่ะคุณผู้ชมหลายรอทำให้สื่อมวลชนเนี่ยต้องเข้ามารอนะคะบริเวณด้านโถงของพรรคนะคะแต่ว่ายังไม่ได้สามารถเข้าไปในส่วนของห้องแถลงข่าวได้นะคะเราต้องรอความชัดเจน
ขออนุญาตนะครับ ท่าน
จากทาง
ท่านผอครับได้กรุณา
เจ้าหน้าที่นะคะ
ให้ใช้พื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเราทุกคนจะวนขวาชั้นล่างชั้นเดียวนะครับเข้าไปนั่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้กินในในห้องนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวนั่งรอก่อนเชิญค่อยๆทยอยครับ
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประกาศนะคะให้สื่อมวลชนเนี่ย
เข้าห้องนั่งก่อนได้เลยครับ ชั้นหนึ่งชั้นเดียวยังยังไม่ขึ้นทั้งหมดนะครับ ข้างบนยังไม่พอ
เดินวนขวาแล้วก็ทยอยเข้าไป
เข้าไปนั่งชั้นหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอาหารกับน้ำมาเสิร์ฟ
ด้านในนะคะคุณผู้ชมแต่ว่า
ค่อยๆทยอยนะครับค่อยๆทยอย
ยังไม่ได้แจ้งเรื่องของการแถลงข่าวนะคะว่าจะมีขึ้นกี่โมงนะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากนะครับ ขาตั้งไว้ข้างนอกก่อนก็ได้นะจะได้ไม่เกะกะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศไปก่อนนะคะ
ขอบคุณนะครับ
แต่ว่าเบื้องต้นนะคะทางด้านของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เพิ่งจะเข้ามารับชมการไลฟ์สดจากทางเพจไทยนิวนะคะ
ตั้งไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ จะให้เข้านั่งพักพักผ่อนก่อนที่ แล้วเดี๋ยวจะดูว่าจะเสิร์ฟอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้ได้
ตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็ได้เดินทางมาถึง พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะต้องรอในส่วนของการจัดระเบียบให้เรียบร้อยก่อนเนื่องจากสถานที่นะคะพรรคเนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะคะแล้วก็คับแคบนิดนึงก็อาจจะ เป็นอุปสรรคต่อสื่อมวลชนนะคะผู้ชมเพราะวันนี้มาเยอะจริงนะคะมาเยอะจริงๆต้องขออภัยนะคะสำหรับภาพเสียงที่อาจจะไม่ชัดเจนหรือว่ามุมภาพไม่ได้นะคะต้องขออภัยด้วยรวมไปถึงสัญญาณบางช่วงนี้ก็อาจจะมีการขาดหายนะคะเนื่องจาก มีสื่อมวลสื่อมวลชนเยอะนะคะก็จะมีการแย่งสัญญาณกันเป็นปกตินะคะตรงนี้ทีมข่าวก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ เนี่ยค่ะผู้ชมก็ออกันอยู่ โอเคประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวแอดมินเนี่ยจะรีบรายงานให้ผู้ชมได้ติดตามกันช่วงนี้ก็แบบอยู่ระหว่างการจัดระเบียบก่อนถ้าพลเอกประยุทธ์ขึ้นแถลงข่าวหรือว่ามีอะไรคืบหน้านะคะเดี๋ยวรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคประมาณนี้นะคะผู้ชมเดี๋ยวขอขออนุญาตยุติการลงไลฟ์ก่อนนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆจากทางเพจไทยนิวส์นะคะแล้วถ้าหากมีความคืบหน้าจะรีบไลฟ์สดให้ผู้ชมได้ติดตามกันแบบเรียลไทม์ค่ะ